แคมุน เอาจริงเหรอ
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่จะมาทำอันเนี้ยค่ะ บ้านญี่ปุ่นที่ซื้อมาจากร้านคิดดี้แลนด์ที่ญี่ปุ่น ตั้งแต่ตอนนู้นน่ะ นานละ
เอาจริงเหรอ
ตอนแรกเราทำอันหมาเล็กๆบ้านหมาใช่ไหม
แล้วมันง่ายไงใช่ไหม
อันนี้ง่ายแล้วดูอันนี้อุปกรณ์สิ
แล้วเด็กจิ๋วหายไปไหนครับ
ทำ เด็กจิ๋วเขาได้หลับไปแล้วค่ะ เพราะว่าเราเพิ่งกลับมาจากอิตาลีได้ไม่กี่วัน แล้วยังมีอาการ jet lag อยู่ นอนแบบผิดเพี้ยนมึนหัวนี่แม่ก็มึนนะ คือเวลานอนไม่นอน เวลาไม่นอนจะนอนอะไรก็ไม่รู้วุ่นวายไปหมดเลยค่ะ น้องพิมพ์นี่คือน่าสงสารมาก แกะเลยแล้วกันนะคะ มีอะไรบ้าง ถ้าทาง แล้วไม่ใช่ว่าคู่มือเนี่ยเป็นภาษาญี่ปุ่นนะป๊าป๊าเขาจะทำยังไงคะ อันนี้น่าจะเป็นเหมือนพวก นี่ไง
ญี่ปุ่นอยู่แล้วแต่ต้องเดาเอาฮะ
อ๋อไม่ใช่ อันนี้เป็นเหมือนแบบอะ
ไม่มันมีวิธีทำอยู่แต่ต้องเดาเดาเอากันเหมือนเขาที่แล้ว
อ๋อ นี่มีแบบให้ดูว่ามีกี่แบบ
อืม
ช่างมันผ่านไป อันนี้มันเป็นวิธีทำโห เดี๋ยวนะ เขาพับมาอย่างดี เราต้องอ่านจากซ้ายไปขวาหรือเปล่าป๊าป๊า ถูกไหม
เหรอ
ก็หนังสือญี่ปุ่นน่ะ เนี่ย มันไม่ใช่อ่านมาทางนี้นะ มันต้องอ่านไปทางนี้
มันมีอีกหน้าหนึ่งนะแคมุน
แย่ละ ไม่มี อ๋อ มีอันนี้ อันนี้สุดท้าย แล้วหูต้องมุงหลังคา <laughs> มุงหลังคา
บุงด้วยอะไรบุงฮะ
เนี่ย มุงด้วยฟาง
แม่แล้วเขาที่ให้เขามาเป็นฟางเส้นๆเลยเหรอ
นี่ <laughs> ไม้กวาด
เฮ้ย
เฮ้ย เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ
ไม่กวาดบ้านเรา
ไม้กวาดบ้านเราอ่ะ เป๊ะเลย เป๊ะ เอาร่วงออกมาแล้วเนี่ย ทำไงดี
โอ้ไม่ได้เสร็จนะแคมุนเอ๋ย
<laughs> อันนี้ก่อนใช่ไหม
อืม
อันนี้คือเบอร์1ไหมคะ
อืม
ก็คือประกอบตัวบ้านหลักก่อน ทีนี้มันมีถาดด้วยนะ แต่เขาไม่มีมา เราต้องไปหาอะไรมาทำถาดไหม เพราะว่า
อ้าวมันไม่ได้เอามาต่อเป็นถาดเหรอ
อ๋อมี <laughs> มี จะสำเร็จไหมป้าว่า
อืมอาจจะสำเร็จแต่ไม่น่าจะวันนี้ครับ
ฮะ
อาจต้องใช้หลายวัน
จริงเหรอ อันนั้นที่ทำหมาแป๊บ
หรือหลายเดือน
ทำไมพูดอย่างเงี้ยคะ โห เดี๋ยวนะ คือมันเป็นไม้ค่ะ ทุกอันเป็นไม้ แต่แรกนึกว่าเป็นกระดาษ ไอ้กลมๆนี่ได้ทำกังหันข้างบ้านวางไว้ก่อน
เหรอ อุ้ยไม้เนื้อดีมากเลยอ่ะ
ไม้อย่างดีมากเลยแบบว่าทำมาแบบกริปอะกริป
อืมเนียนมาก
<laughs>
อืม
ช่องนี้ร้องไง
อืมนิวทอยเหรอ อันนี้ครับ นี่ปลาช่วยนะเนี่ย
ป้าจะกาวให้แล้วแม่แปะ ตากไว้ก่อนให้มันแห้งติดกัน เขาให้เรามาไม่ครบไหม ฮะป๊าป๊า
อ้าวไม่เปลี่ยนมาทำฐานแล้วอ่ะ
<laughs> ไม่รู้เดาเอาเพราะว่า มันงงอ่ะ
ทำหลังคาไม่สำเร็จเหรอ
มันแบบมีตัวคิวตัวอะไรแล้วมันคืออะไรอ่ะ แม่ไม่รู้อะค่ะ
นี่ส่วนห ไหนครับ
<laughs> ตัวบ้านมั้งไม่รู้อะดูไม่ออกค่ะ แม่งงที่แบบรูปนี้แล้วก็บอกให้ต่อเนี่ยแม่ทำแล้ว แล้วพอรูปถัดมาเหมือนมันแรงเงาอะไรไม่รู้อะ แปลว่าอะไรอะคะเนี่ยป้าช่วยกันเดาสิ อ๋อ
ใช่ไหม
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าให้แม่ติดวอลเปเปอร์
ก็เอาอีกแล้วเหมือนบ้านนั้นเลย
ไม่เอานะ เอาแล้วอันนี้ทำไมให้ต่อก่อนแล้วติดวอลเปเปอร์ทีหลังอะเป็นไปไม่ได้นะ
ได้เลยครับทำไมไม่ได้ครับ ทำไมอ่ะ
ก็มันควรจะหุ้มวอลเปเปอร์ก่อนแล้วค่อยติดไหม เนี่ยแล้วมันหุ้มหมดเลยอ่ะมันจะไปหุ้มได้ยังไงคะ มีหน้าต่างด้วยโหเครียดนะเนี่ย ข้ามกลับมาก่อนกลับมาทำหลังคาอีกคราวนี้รอยท่อเห็นไหมป๊าป๊าเขาทำให้คือมันจะมีอันนี้ที่เป็นเหมือน ไม้ที่มันมีรูอ่ะใช่ไหมแล้วป๊าก็ตัดมาเป็นท่อนแล้วก็ร้อยเราก็คิดว่าเขาต้องร้อยออกมาอย่างนี้แล้วก็มาแปะเรียงแปะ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 เพราะว่าถ้าไม่ร้อยเนี่ย
มันยากไปมั้ง
เกรงว่ามันจะร่วงไหม
เราก็แปะไปเลย
จริงเหรอ
อืม นะครับ
มันยากมากคือมันไม่เหมือนในรูปจะดูรูปเป็นอิงอ้างอิงไม่ได้นะคะ มันไม่เหมือนแล้วที่สำคัญเนี่ย มันเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดแล้วก็อ่านไม่ออกแล้วมันก็ไม่ละเอียดเลยอ่ะบางอันมันก็ไม่บอกว่าอะไรอะไรเนี่ยให้ทำไม้กวาดเหรอ ให้ทำไม้กวาดคือยังไงที่ป๊าบอกว่ามันมีมาสองแบบอะแบบนึงมันให้ทำไม้กวาดหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ
เหมือนมันให้ทำไม้กวาดหมุนหมุนหมุนแล้วให้มีตัดอะไร2 เซนติเมตรอะไรก็ไม่รู้ด้วย
นะครับ
มันทำไม่ได้อ่ะ หรืออันนี้ก็แค่ปักไว้ที่พื้นดิน ในรูปเนี่ยเขาบอกว่าให้เอาอะไรไม่รู้ใส่ลงไป
ตามจินตนาการเลยครับมัน
เขาบอกให้เอาอะไรไม่รู้ใส่ลงไปอะ อะไรอะคะ เนี่ยเขาบอกตัดนะเจ้าจงตัดครึ่ง แล้วก็เอาเม็ดเม็ดใส่ลงไปอันนี้เอาฝอยๆใส่ลงไป
มันแบบไม่อยู่
หลังคาฟ้าเจ๊งอย่าไปดูเลยน่าสงสารมากอะ
มันเจ๊งขึ้นลงหมดเลย มันหลุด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 ไม่อยู่เลยครับ
ป๋าอาสาทำหลังคาให้เจ๊งพงพังไปเลยอะค่ะ พังไปเลยจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นนะพังเลยอะ นี่แม่ทำบ้านจะเสร็จแล้วนะ รอหลังคาอย่างเดียวหลังคาน้อย
เฮ้ยปูเสือทาตามิแล้ว
ปูเสื่อตาตามิด้วยดูสิ แล้วก็ทำหน้าต่างด้วยกำลังจะทำ กังหันวิทน้ำอยู่ทีนี้เนี่ยมันจะต้องมีต้นไม้หินกรวดโรยมีเสาชื่อบ้านมีไก่แล้วก็มีไม้ตากผ้าซึ่งไม้ตากผ้าที่เขาให้เรามาเนี่ยอุ้ย
ไม่ทำเอง
ก็ต้องทำบากเองเหรอเพราะว่าตรงนั้นมันไม่บากมาให้อ่ะ
สกิปไปข้ามไปข้ามไป
ต้องไม่ทำงี้ป้าต้องหั่นครึ่งให้พอดีครึ่งเลยนะแล้วคัตเตอร์บากหัวท้ายให้หน่อยแค่นั้นก็ได้แล้วเพราะไอ้ตัวที่ตากเนี่ยมันคือตัวนี้
อืม
แล้วนี่เป็นก้านมันอะ ถึงหลังคาไม่สำเร็จก็ทำส่วนอื่นแล้วโบกหลังคาไว้
เฮ้ย <laughs> แคมุนถึงหลังคาไม่สำเร็จแต่ราวตากผ้าเจ๋งนะฮะ
<laughs> ขอบคุณมากป้า แม่ทำ กระถางต้นไม้อยู่ ปักลงไปในกระถางอะ
นี่ฟังเลย เฮ้ยเฮ้ยสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
ยากมากยากมาก
โอ้ยขาดแค่หลังคา
<laughs> เกือบดีแล้วป้าหลังคาทำไงดีหลังคา นี่กำลังทำต้นไม้อยู่นะคะ
นี่ถึงไหนแล้วครับ
ต้องประดิษฐ์เองเนี่ย คือเอากระดาษพันแล้วแหวกออกมาอย่างนี้ นี่คือวิธีที่เขาบอกให้ทำ คือตอนแรกเราก็หาเอง
แล้วแม่ดื้อไม่ยอมทำใช่ไหม
ไม่ได้ดื้อ ป๊าบอกว่าแปะกับโฟมก็ได้แต่ไม่สำเร็จ เนี่ยอย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวนะ หมุนไม่ได้กาวติดไปแล้ว เนี่ย แล้วก็ต้องติดตรงนี้ ไม่อยู่อีกหนัก ขาเล็กไปหน่อย เดี๋ยว อย่างนี้นะคะ
ไม่อยู่ได้ครับมึง
เนี่ย อ่ะ ป๊าจับดิ
ฟ้าไทยอยู่ ไม่อยู่หรอก
เดี๋ยว เนี่ย แล้วก็จิ้มจิ้ม
เฮ้ยการประติดอะไรของแคมุนเนี่ย
เดี๋ยวเราเอากวดโรยมันก็ไม่เห็นแล้วค่ะ อ่ะ ไปสิ อ่ะ จับทำไม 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 จับก่อน ของขวาง
ถ้าเราตักผ้าเนี่ยมันบังประตูบ้านขนาดนั้นครับคุณ
ในรูปมันก็บังเนี่ย แต่มันเตี้ยกว่า อันนี้มันสูงมาก ใครจะปีนขึ้นไปตากได้เนี่ย โดยให้บังขามันนะ อย่างนี้ไหม บังไหม หมดแล้วค่ะ
มันต้องทากาวเลยอ่ะ
ไม่ต้อง แปะลงไป เป็นพุ่มๆ เนี่ย ก็เป็นแล้วนะ
อะไรแคมุนทำอะไรคะ เจ๋งนะ
มันจะดีนะ ข้างหลัง
เฮ้ยโชว์ด้านเดียว
ไม่ใช่ แล้วที่ขำเนี่ย
ฮะ
คือติดทุกอย่างติดตัวบ้านหมดแล้วจะเอาหลังคาติดเข้าไปได้ยังไงอะป๊า
เอาพี่ใช่แค่วางไปเหรอฮะ
ไม่ใช่ มันติดไง เข้าใจป่ะมันติดอะ
อ๋อก็นี่ไงก็จะเฮ้ยเฮ้ยสวยเลยอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
โห น้ำตาจะไหล ทำนานมากเลยเนี่ย มันติดไหมมันติดไหมเดี๋ยว
สวยมากสวยมาก
มันต้องขยับออกไปอะ
ติดราวตากผ้าติดทุกอย่างเลยเหรอ
ติดเราตักผ้าเนี่ย
เออนั่นแหละได้ได้เออ
เนี่ย เดี๋ยวลงล็อกยัง
เออสวยเลยแคมุนเย
นี่ลงล็อกยังไปไม่ล้งล็อกอะป๊า
ช่างมัน
อ่ะได้ละ เราลงล็อกละ ลงล็อกละ เดี๋ยวนะ
สวยเลยแคมุน
เดี๋ยวนะ จริงเหรอ
เอออย่าหมุนอย่าหมุน
ไม่ ไม่จะเขี่ยตรงนี้นิดนึง
อ๋อ
มันค้ำกันเห็นไหม
มันจะหลังคาโบก
ฮะ
ราวตากผ้ามันสูงไปจริงๆด้วยเนาะ
ต้องเตี้ยกว่านี้ เราตากผ้าของเราเป็นรุ่นปรับได้ เลื่อนลงไปแล้ว อ่ะ ตากสิคะ แย่ลงไปโอเคไหม ลูกกูดไหม
เออ เจ๋งเจ๋งเจ๋งใช้ได้เลยครับ
อันนี้เป็นแบบว่า
ผลงานหลังคาประปานะ
ด้านเดียวนะคะวันใจเท่านั้นด้านหลังอย่าดู
โอ้เด็กจิ๋วตื่นมาตะลึงแน่เลยฝีมือพ่อแม่
เป็นไงคะ โอ้แต่มันมีบางอันที่ไม่ได้ใช้งานเนี่ยคืออะไรอ่ะ
ต้องภูมิ หลายอันเลยล่ะตุกติกฮะ
เนี่ย คือตอนหลังเรามาเข้าใจว่าเขาให้กระดาษลูกฟูกมาเพื่อมาทำขามัน
อืม
อ๋อแต่ว่าเราทำไปแล้วอันนี้ก็ไม่ได้ทำเนี่ยเขาให้ทำหน้าต่างติดรอบๆก็ไม่ทำวอลเปเปอร์ให้มาติดก็ไม่ติดนะคะ
ขี้เกียจทำ อันนี้ก็สวยแล้วค่ะ
แล้วไม้เนี่ยไม่เข้าใจว่าเป็นส่วนไหน เพราะว่าลองวัดดูแล้วไม่เท่ากับอะไรสักอย่างเลยอะค่ะ
แล้วผ้ามันมีสองผืนนะครับมัน
ในรูปมันตากผ้าสองผืน
ต่างได้ไงอ่ะ
มันตากทับกันแล้วก็โฟมเนี่ยก็ต้องเอาสีส้มหุ้มแล้วก็มาติดเป็นลูกพลับนี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ต้น เพราะว่ามันไม่เหมือนหรอกนะเอาแบบนี้ดีกว่าโอเคจบ
ก็เลย หรือดูใบไม้ร่วงไงออทัมใบไม้ร่วงหมด
อืม
เย
เย้
้
จิ๋วตะลึงแน่นะ
เหนื่อยมาก
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เป็นไงคะผลงานของแม่กับป๊าป๊า